ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็ มาที่สวนนะครับมาที่สวน ของเรานี่ก็ไม่ได้มีพื้นที่มากเท่าไหร่นะครับแต่ก็แบ่งการปลูกพืชออก ก็มียางพารานะครับเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับอีกตัวหนึ่งที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ ต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับมะม่วงหิมพานต์ซึ่งตัวนี้เราปลูก มาปลูกอีกแปลงหนึ่งถัดจาก สวนยางต้นยางพารามาครับก็ไม่เยอะนะครับก็มาทดลองปลูกตัวนี้อายุ 5 ปีนะครับต้นนี้อายุ5 ปีนะครับ ก็ถือว่าโตเร็วอยู่นะครับเป็นพืชที่โตเร็วแล้วก็ศัตรูน้อยมากครับสำหรับมะม่วงหิมพานต์นะครับ ปีนี้ ให้ ผลผลิตค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ ก็หลายๆต้นเริ่มเป็นนะครับเริ่มเป็นดอกแล้วก็ติดลูกนะครับ สำหรับเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ย วันนี้นะครับ เราผมเช็คราคาซื้อขายนะครับ เขาขายกันกิโลละ 30 บาทนะครับ เก็บสดๆเลยนะครับเก็บลูกไปนี้เลย ลูกที่แก่นะครับลูกที่แก่เก็บไปขายได้เลยนะครับ คุณจะเก็บตอนไหนก็ได้นะครับอันนี้คือข้อดีของพืชชนิดนี้ศัตรูน้อยปลูกง่ายทนแล้งได้ดีนะครับก็ ภาคอีสานเรานี่เหมาะมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับที่จะปลูกนะครับแต่ว่า ก็มีข้อจำกัดคือว่าเขาให้ผลผลิตปีละครั้งนะครับปีละครั้งนั่นแสดงว่า ถ้าปลูก แต่ต้นมะม่วงหิมพานต์อย่างเดียวเนี่ย ก็คงจะต้องรอรอบปีถึงจะให้ผลผลิตได้ฉะนั้นเราก็เลยต้องมีพืชได้หลายอย่างนะครับในสวนเราที่จะ หมุนเวียนนะครับสร้างรายได้อันนี้ปลูกเพื่อรอเกษียณนะครับเตรียมเกษียณเป็นพืชรอเกษียณได้นะครับก็ปลูกไว้นะครับ ปีนี้เราก็เพิ่มพื้นที่ปลูกขึ้นมานะครับ ก็นับจำนวนต้นได้ปีนี้ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า200ต้นนะครับปีนี้ปลูกเพิ่มเป็น200ต้น ที่แปลงนี้ ปลูกได้ประมาณ50ต้นนะครับ ปลูกทดลองไว้ก็ปรากฏว่าโอเคเลยนะครับ เขาก็ให้ผลผลิตซึ่งก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากนะครับแค่ มีการตัดหญ้านิดหน่อยนะครับตัดหญ้ารอบๆต้นเขาโตขึ้นมาเนี่ยหญ้าก็คงจะ ไม่ได้รบกวนเขาแล้วนะครับ ก็ตอนต้นยังไม่โตนี่ก็หญ้าก็เป็นเรื่องที่ต้อง ดูแลนิดนึงปุ๋ยนี่แทบว่าไม่ได้ใส่เลยนะครับ ปีนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเพราะว่าก็ปลูกตามธรรมชาติเราก็ดูแลยางบ้างสวนยางบ้างนะครับมีปลูกโกโก้เสริมเข้ามาเป็นการทดลองนะครับโกโก้นี่ยังเป็นเราทดลองอยู่เพราะว่าเป็นพืชจาก ที่อื่นมาเหมือนกันนะครับเอามาดูใกล้ๆครับสำหรับมะม่วงหิมพานต์ครับ เอามาดูกันเลยครับต้นนี้ นี่ครับมะม่วงหิมพานต์อ๋อมีสุกนะครับมีสุกแล้วนะครับ ลูกที่สุกเราสามารถที่จะเก็บ เมล็ดได้นะครับทำไมเราเรียกมะม่วงหิมพานต์เนี่ยมันเป็นต้นไม้ที่แปลกนะครับเมล็ดอยู่ข้างนอก เมล็ดอยู่ใต้ผลนะครับเมล็ดอยู่ข้างนอกผลไม่ต้องแกะนะครับเป็น จะว่าเป็นความแปลกประหลาดหรือว่าเป็นข้อดีของเขาก็ได้ทำให้เราเก็บง่ายไม่ต้องผ่านะครับ ไม่ต้องผ่าเอา เมล็ดในผลนะครับอันนี้ก็ปิดเก็บได้เลยนะครับเก็บได้เลย รอเขาสุกเขาหล่นลงมาแล้วก็เก็บก็ได้นะครับ นี่คือต้นมะม่วงหิมพานต์ปีนี้รู้สึกว่าจะ ให้ผลผลิตค่อนข้างจะดีเลยนะครับต้นนี้ก็โอ้โหนะครับ ออกดอกมา ก็ติดลูกเยอะนะครับ ถ้าเราดูแลรักษาดีๆเนี่ยก็ไม่ แน่เหมือนกันนะครับต้นหนึ่งให้ผลผลิตได้หลายกิโลเหมือนกันคิดดูครับปีนี้ราคาน่าจะดีเพราะว่าโควิดก็ เริ่มสางซาไปแล้วนะครับ โต๊ะจีนก็น่าจะออกได้นะครับ ประโยชน์ของ มะม่วงหิมพานต์นะครับเราก็เอาเป็นอาหารนะครับเห็นสังเกตนะครับโต๊ะจีนนี่ออเดิร์ฟมาเลยนะครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอดนะครับนั่นแหละครับมาจากต้นมะม่วงหิมพานต์อย่างนี้ครับเกษตรกรของเรานี่แหละครับ ที่เอาไปขายเราต้องมากระเทาะเมล็ดนะครับ ก่อนที่จะนำไปคั่วอีกทีหนึ่งนะครับ ครับอันนี้ต้นอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็เริ่มสุกนะครับสุก ต้นนี้ผลสีแดงนะครับผลสีแดง มาดูใกล้ๆเมล็ดเขานะครับ เมล็ดก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ใหญ่นะฮะ ประมาณ100 ถึง 120 เม็ดต่อกิโลกรัมนะครับ เม็ดขนาดนี้ ก็กิโลละ30 บาทนี่ผมว่าโอเคนะครับ อย่างปีที่ราคาไม่แพงก็ประมาณ20-25 บาทนะครับอันนี้มี นะครับสังเกตต้นเขาเม็ดเขาหล่นลงมาข้างล่าง ก็ไม่มีอะไรมากินนะครับ แต่ว่าตัวเนื้อผลเขาเนี่ยมีกระรอกกระแตนะครับ ในป่าก็มากินบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ว่าตัวเมล็ดเขาเนี่ยเขาไม่กินครับ เราก็สามารถที่จะเก็บได้หลังจากที่หล่นลงมาก็ยังเก็บได้ครับ จะเก็บเวลาไหนก็ได้ข้อดีของ มะม่วงหิมพานต์นะครับไม่เหมือนยางพาราครับ ยางพาราเรานี่โหครับต้องมา ตื่นมาดึกๆดื่นๆมากรีดนะครับกรีดตอนกลางคืนถึงจะให้ผลผลิต ได้ดีเต็มที่นะครับแต่ว่ามะม่วงหิมพานต์นี่ เขาเรียกว่าเราอยากเก็บตอนไหนก็ได้ ตอนเย็นๆตอนบ่ายๆตอนเช้าๆอากาศไม่ร้อนเราก็มาเก็บได้ครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ นี่ไงลูกสีเหลืองครับลูกสีเหลืองต้นนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้นี่ไงจะหล่นมาแล้ว นี่ครับหล่นมาแล้ว อันนี้ก็เก็บได้เลยนะครับเก็บง่ายๆนะครับเก็บไม่ยาก ผลเขาก็ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไร ผลที่เนื้อผลเขาก็หล่นก็เอาเป็นปุ๋ยอยู่ตามโคนต้นนะครับ อันนี้ลูกนี้ต้นนี้เป็นลูกสีเหลืองลูกสีเหลืองก็มี โอ้เหมือนกับ ต้นลูกชมพู่เลยนะครับ อันนี้คือเม็ด จะเก็บได้เลยนะครับเนี่ย จะเก็บอยู่บนต้นก็ได้หรือจะให้มันหล่นลงมาแล้วก็เก็บก็ได้ เขาก็แก่แล้วนะครับ อันนี้คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ กิโลละ ปัจจุบันวันนี้ณวันนี้เดือนมีนาคมปี 2566นี่ก็ราคาอยู่ที่ กิโลกรัมละ30 บาทนะครับผมถามเมื่อเช้านี้คนที่เอาไปขายนะครับว่ากิโลกรัมละ30 บาทโอ้โหนะครับ ก็ถือว่า ไม่ถูกเลยนะครับ แพงกว่ายางพารานะครับยางพารานี่ กิโลกรัมละ10 กว่าบาท20ไม่เกิน25อ่ะยาง ก้อนถ้วยนะครับแต่ว่ามะม่วงหิมพานต์นี่ กิโลละตั้ง30 บาทผมว่าโอ้โห ใช้ได้เลยทีเดียวเป็นพืชที่มีอนาคตนะครับ ก็อยากแนะนำใครมีพื้นที่ก็ปลูกนะครับแต่ว่าก็อย่าไปคาดหวังมากทางการเกษตรมันต้องใช้เวลา <laughs> ต้องใช้เวลาอย่างที่เราปลูกนี่ก็5 ปีนะครับ5 ปีละ ให้ผลผลิตผมว่าน่าจะปีนี้จะโอเคเลยนะครับ เราก็เลยมีปลูกเพิ่มไป ปีหนึ่งแล้วครับปีหนึ่งพื้นที่ที่เพิ่มปลูกขึ้นมานะครับเราจะไปดูแปลงที่เราปลูกใหม่นะครับมี พิเศษคือปีนี้เราสั่งเมล็ดพันธุ์M23 นะครับซึ่งเมล็ดใหญ่ซึ่งก็จะดูผลอีกทีหนึ่งว่า มันจะเป็นยังไงครับผลใหญ่นี่มันจะผลดกไหมแต่ทั่วๆไปนี่ผลไม่ใหญ่นะครับ เมล็ดไม่ใหญ่มากก็ปกตินี่แหละแต่ว่าเขาให้ ลูกเยอะนะครับอันนี้ก็มันก็จะชดเชยกันไปในตัวนะครับ มาดูใกล้ๆครับเนี่ย อันนี้ลูกแดงๆลูกแดงลูกแดง แต่ว่าเม็ดก็โอ้ ลูกเขาหอมมากบางคนว่ากินได้ไหม มันก็จะกินได้แต่ว่ามันจะคันๆคอนิดนึงนะครับก็รสออกหวานๆฝาดๆนะครับสำหรับ มะม่วงหิมพานต์นะครับอันนี้ต้นนี้เหลือง ต้นถัดกันไปนี่แดงนะครับสีออกแดงๆชมพูนะครับ ก็สำหรับมะม่วงหิมพานต์ครับเดี๋ยวไปดูแปลงที่เราปลูกใหม่ในปีนี้อายุ1 ปีกว่าๆนะครับ ว่าต้นจะโตแล้วก็เป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงครับ ครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือ ต้น มะม่วงหิมพานต์นะครับ โซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนของพันธุ์ M23 นะครับ พันธุ์ M23 นี่ข้อดีเขาคือเขาจะเมล็ดใหญ่มากครับเมล็ดใหญ่มาก นะครับ นี่ก็เริ่มปีนี้ ที่เราปลูกไปก็ ปีหนึ่งนะครับ1 ปีนะครับ1 ปี ปลูกลงดินนี่1 ปีปลูกปีที่แล้วนี่เองนะครับ เพิ่งปลูกปีที่แล้วโตเร็วมากครับโตเร็วมาก แล้วก็เป็นตอนนี้มีดอกแล้วมีดอกแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าระยะหวังผลเขาก็คือ3 ปีขึ้นไปครับ3 ปีขึ้นไปก็น่าจะโอเค3 ปี5 ปีนี่ผลผลิตเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าในปีหนึ่งนี่ก็มีดอกแล้วมีลูกให้เห็นครับมีลูกให้เห็น นี่คือตัวอย่างของพืชเศรษฐกิจที่เรา พยายามที่จะปลูก เพิ่มเติมนะครับในสวน เพราะว่าก็เตรียมที่จะเกษียณนะครับเกษียณตัวเองออกมาเพื่อจะ ดูแลนะครับทั้งสวนนะครับมีสวนยาง อีกอันหนึ่งคือมะม่วงหิมพานต์เนี่ยที่เราคาดหวังอีกอย่างหนึ่งเพราะว่า เราเพิ่มปริมาณการปลูกขึ้นมาเนื่องจากว่ามันดูแลง่ายครับ เราก็ปลูกทิ้งไว้จริงๆนะครับปลูกทิ้งไว้ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับน้ำก็ไม่ได้ลดให้นะครับอันนี้หน้าแล้งก็ไม่ลดน้ำนะครับ หน้าฝนก็ปล่อยธรรมชาตินะครับเรียกว่าปลูกทิ้งไว้จริงๆมาดูปีหนึ่งเนี่ยเรียกว่า เอาแค่รถมา ตัดหญ้านะครับรถมาไถ ปรับหญ้าไปลงนะครับหลังจากที่หญ้าท่วมนะครับ สังเกตมีคลิปก่อนๆนะครับที่เราดูเรื่องเครื่องสูบน้ำจากบ่อด้วยระบบโซลาร์เซลล์อันนั้นตอนนั้นเรามาดูนี่หญ้ายังเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่พอเอาหญ้าลงครับเห็นต้นไม้แล้วครับต้นมะม่วงหิมพานต์แล้วครับซ่อนอยู่ตรงนี้ มีโกโก้บ้างซึ่ง โกโก้ต้องบอกว่า บ้านเรานี่แล้งๆนี่ลำบากอยู่นะครับ น้ำต้องให้น้ำอย่างพอเพียงเลยสำหรับโกโก้ แต่ว่ามะม่วงหิมพานต์นี่สบายครับทนแล้ง โตเร็วครับพืชโตเร็ว เป็นพืชที่น่าสนใจตัวหนึ่งครับถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับเรื่องมะม่วงหิมพานต์ก็ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับในคลิปใน YouTube หรือว่าในสื่อ ออนไลน์ทั่วๆไปนะครับแต่สำหรับเรานี่ทดลองศึกษาโดยการ ทำเองนะครับทำเอง นะครับ ในส่วนหนึ่งเรื่องปุ๋ยเราก็พยายามทำเองเป็นปุ๋ยชีวภาพ เราก็มาใส่ต้นไม้เรานี่แหละครับ ลดต้นทุนครับเกษตรกร กำไรมาจากไหนนะครับกำไรก็มาจากการลดต้นทุนนะครับไม่ให้ต้นทุนสูงมากเราก็สามารถที่อยู่ได้ครับ แล้วก็เป็นกำลังใจครับเกษตรกรทุกคนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับถ้าสนใจก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างคลิปหรือว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับ เราจะมีเรื่องราวดีๆนำเสนอท่านผู้ชม อยู่สม่ำเสมอครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โอ้บ้านน้อยกลางนา สุขตามประสาบ้านทุ่ง มีเรื่องราวให้แต่งปรุงเพื่อทำบ้านทุ่งให้พัฒนา โอ้บ้านน้อยกลางนา สุขตามประสาบ้านนอก มีเรื่องราวมาเล่าบอก ช่วยฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ